สวัสดีครับ สวัสดียามแลงครับ นี่นะครับ พระอาทิตย์เกือบตกแล้วนะครับ ค่ำแล้ว ไปครับ มื้อนี้ได้เวลาออกมาหาอยู่หากินครับ มาใส่ลอบกบนะครับ ลอบซิ่งหรือว่าลอบดักกบทั่วๆ ไปนะครับ คือเก่าครับ มื้อนี้ได้เทิงลอบอีแงบนะครับ หรือลอบซิ่ง แล้วก็ลอบใส่ปลานะครับ เอามาดัดแปลงมาใส่เป็นลอบกบนะครับ เนาะนะครับ คือเก่าครับ เหยื่อปลาเข็งน้อย วิธีการง่ายๆ ครับ อันนี้ใส่แล้วครับ ใส่แล้วนะครับ อันนี้น้ำแห้งนะครับ เหยื่อปลาเข็งน้อยก็ทางในจังซี่แหละครับ เดี๋ยวไปใส่หลังต่อไปนำกันครับ <coughs> มื้อนี้ได้ลอบอยู่สี่ ห้า หกหลังนะครับ กับหลังที่ใส่ไว้แล้วนะครับ หลังหนึ่งเนาะ ไปครับ เดี๋ยวสิค่ำก่อนนะครับ ไปใส่ลอบนำกันนะครับ แล้วก็ถ้ามาลุ้นมื้ออื่นเช้านำกันเทื่อเดียวนะครับ ไปครับ